สวัสดีครับทุกคนครับผมเพิ่มทรัพย์นะครับนะเป็นช่องที่นะครับไปเที่ยวทั่วโลกครับโดยที่ผมพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ไม่ง้อทัวร์และที่สำคัญไปคนเดียวครับทำให้เรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นมากมายเลยทีเดียวนะครับวันนี้ครับผมจะพาคุณนะครับไปเที่ยวที่ประเทศกัมพูชาหรือที่คุณเรียกกันว่าเขมรนั่นเองครับในวันนี้นะครับเขมรนะครับมีการเปลี่ยนแปลงนะครับมากมายเลยทีเดียวครับเทปนี้ครับจะทำให้คุณได้รู้นะครับว่าเขมรเนี่ยเขาเปลี่ยนแปลงไปไงแล้วก็เราจะมาอัปเดตครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับถ้าพูดถึงเขมรคุณคิดถึงอะไรครับอ่ะให้เวลาครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกอ่ะถ้าเป็นผมนะครับผมก็ นครวัดนครธมแล้วก็ความแบบเป็นธรรมชาตินะครับอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ทุกคนครับถ้าทุกคนได้ดู EP นี้นะครับความคิดของทุกคนครับจะเปลี่ยนไปครับและที่สำคัญครับคุณจะ ตาค้างและก็อ้าปากหวอเหมือนกับทีมงานผมที่ตัดต่อเขาก็บอกฮะ ฮะ อย่างนี้เลยนะครับนะฮะเอาละวันนี้นะครับผมก็เลยจะพาคุณนะครับไปดูร้านครับที่จะทำให้คุณนะครับรู้ว่าที่นี่มันไฮโซและเปลี่ยนแปลงไปมากขนาดไหนร้านแรกเป็นยังไงครับถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยจ้า ไป ร้านนี้นะครับบอกเลยครับว่าเป็นร้านที่คนกัมพูชาไปเที่ยวเยอะที่สุดร้านนี้บรรยากาศจะเป็นยังไงและคนไปเที่ยวเยอะขนาดไหนถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันต่อเลยจ้ะ
คนเยอะมากครับทุกคนครับ ผมไม่มั่นใจว่าจะมีที่นั่งหรือเปล่า โชคดีครับมีคนออกพอดีนะฮะ ทุกคนครับที่นี่คนเยอะมากครับ นี่เรายังไม่ดูวิวนะฮะเราดูแค่คนก่อนนะครับ ที่นี่ก็จะมี2บาร์นะครับทุกคนครับ ซึ่งก็จะมีครบทุกด้านเลย แต่ว่าคนนี่คือ เยอะมากครับ คนนี่คือเยอะมากครับ เยอะจริงๆครับ ก็คือแบบ ขนาดนี้เป็นวันแบบวันพฤหัสนะครับทุกคนครับ คนยังเยอะขนาดนี้เลยนะฮะ ผมจะพาทุกคนเดินนะครับ ให้รอบเลยนะครับ ทุกคนครับ เนี่ยผมว่าวิวตรงนี้สวยครับ ทุกคนครับ เพราะว่ามันมีตัวตึกเยอะนะครับ โอ้บาร์มีหลายที่มากแล้วก็มีอาหารด้วยนะครับ นี่อาหารคือแบบเต็มเลยนะครับ นี่เป็นน้ำนะครับ ผมไม่รู้ว่าน้ำอะไรเหมือนกันอร่อยมากเลยนะครับ จะเป็นแบบว่ามีนี่ครับ อ้อยนะครับ เป็นลำเลยนะครับ แล้วก็ข้างล่างครับ นางก็จะมีมะนาวมีแบบอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากเลยครับ นี่ครับ ผมก็เลยย้ายฝั่งมาฝั่งนี้เพราะว่าฝั่งนี้สวยครับ เขาเปิดไฟให้ด้วย สวยครับ ร้านนี้แหละครับที่ผมบอกนะครับว่าผมเนี่ยได้เขียนนะครับข้อความนะครับ พิมพ์มาที่ Facebook ของเขานะครับ เพราะว่าผมเนี่ยโทรหาเนี่ยน่าจะคุยไม่รู้เรื่อง ผมเลยใช้วิธีการพิมพ์นะครับ พิมพ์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 พอพิมพ์เสร็จปุ๊บนะครับนะผมก็พิมพ์แบบแปลโดย Google Translate ครับ ผมก็แบบพิมพ์ไปแปลไปพิมพ์ไปแปลไปนะครับ ส่งไปส่งไป <laughs> แล้วคราวนี้เขาคงไปดูFacebook ผมว่าผมเป็นคนอะไรนะ เขาเขียนกลับมาบอกว่า พี่พูดภาษาไทยได้ไหมผมไม่รู้เรื่อง <laughs> ผมก็เลยแบบโอ๊ยขอโทษจริงๆพี่ไม่เก่งภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จองเขามานะครับ ที่นี่นะครับ ก็เลยได้มานะครับ แต่เขาบอกว่าที่ริมๆแบบนี้คือมันจะไม่มีการจองกันเกิดขึ้นครับ คือใครมาก่อนได้ก่อน ใครลุกก็คือมาจองได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตะกี้ผมอยู่ฝั่งนู้นนะครับ เป็นฝั่งแม่น้ำผมว่าฝั่งแม่น้ำอ่ะมันก็สวยประมาณนึงแต่ว่าฝั่งนี้คือมันเห็นตึกเยอะครับ ตึกนี้เป็นการเห็นตึกเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นวิวที่แบบเป็นวิวตึกนะครับ มันก็เป็นวิวที่แปลกตาของ ชาว กัมพูชาหรือว่าพนมเปญครับ มันทำให้ดูแบบเฮ้ยมันแบบอลังการมันยิ่งใหญ่อะไรประมาณนี้ครับ แล้วคนส่วนใหญ่นะครับที่มาเที่ยวที่นี่เนี่ยเป็นคนกัมพูชาเยอะนะครับ ประมาณ 80% แล้วก็มีต่างชาติอยู่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เองเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ที่นี่ก็ถือว่าเป็นที่ศูนย์รวมครับ ผมว่ามันน่าจะเกิดจากสถานที่ทำงานบริเวณนี้มันเยอะมากกว่านะครับ แล้วก็เหมือนกับมีตัวตึกเยอะครับ ตึกสูงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นจุดๆที่ใกล้นะครับ อย่างตึกแรกที่ผมไปเนี่ยคือไฮโซเลยครับ คือมันแพงอะดูราคาแล้วคือแพง แต่ที่นี่ก็ยังถือว่า ก็แพงอยู่แต่ระดับแบบต่ำลงมานิดนึง แต่อันแรกนี่คือไฮโซมากครับ ส่วนอันที่สองเมื่อสักครู่นี้ที่ผมไปเนี่ยคือแบบ ราคาถูกสุดแล้วครับ ย่อมเยาครับ เด็กๆไปได้ครับ โอ้ทุกคนรถอะไรไม่รู้สวยมากเลยอ่ะ
ร้านต่อไปครับร้านนี้ครับถือว่านะครับใน 5 ร้านเนี่ยคือร้านที่ไฮโซที่สุดครับและก็นะครับ เป็นที่แบบ ต้องการของคนไฮโซไปทั้งนั้นเลยนะครับนะเดี๋ยวเราจะไปดูกันครับว่าร้านนี้คือร้านอะไรครับอยู่สูงมากครับแล้วก็ตึกคือสวยมากครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูกันครับไป
ถึงเวลาในช่วงเย็นแล้วนะครับ ผมก็จะไป Sora Sky Bar ครับที่เป็นบาร์ที่สวยนะครับที่นี่ครับเขาชี้มาด้านนี้นะครับ ผมก็ไม่มั่นใจว่ามันต้องเข้าด้านไหนเหมือนกันนะครับเขาให้แต่งตัวเรียบร้อยด้วยนะ เดี๋ยวเราจะไปดูกัน นี่ก็คือวิวนะครับ น่ารักมาก เว้ย Thank you. Wow. <laughs> So good. I'm sorry, I speak English a little bit. ทุกคนครับผมขึ้นมาแล้วนะครับ เขาก็จะเอา ของมาเสิร์ฟแล้วนะฮะ นี่คือวิวครับ สวยมาก แล้วคนแต่งตัวมาก็คือแบบปังที่สุดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ วิวตรงนี้สวยจริงๆครับ เขาบอกว่าเป็นเบียร์พรีเมียมนะครับ ตะกี้ผมจะบอกเรื่องหนึ่งคือแบบตลกมากๆเลยก็คือว่าผมเนี่ยพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ใช่ไหมผมก็เลยใช้วิธีการที่กด Google Translate แล้วที่นี่มันชั้นบนมันชั้น 37 มันก็ไม่มีสัญญาณเว้ยสัญญาณก็หมุนติ้วติ้วกูก็แบบเฮียกูทำไงดีวะแล้วผมก็เขียนไปคำบอกว่าคุณแนะนำเบียร์ผมหน่อย ผมว่าเขาจะเอาเบียร์ที่แพงที่สุดของเขาให้เขาบอกว่าเป็นพรีเมียมครับ อร่อย ตอนนี้ก็คือโต๊ะที่ผมนั่งครับ ครับ ที่นั่งก็จะมีหลายที่นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ เห็นไหม นี่ แล้วก็จะมีโซนนักร้องครับด้านบนแล้วก็ด้านบนนี่ก็สามารถขึ้นไปได้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันครับ ทุกคนครับนี่ก็คือเป็นแบบ VIP เลยนะครับด้านบนนะครับ โอ้โหพระเจ้าจอร์จเป็นยอดมากครับสุดยอดสุดตีนสุดระวัง <laughs> สวยมากสวยมาก เนี่ย ว้าวทุกคนดูแล้วกันครับว่ามันสวยขนาดไหนครับ เราจะเห็นแม่น้ำเห็นอะไรทุกอย่างเลยนะครับทุกคน ใครบอกพนมเปญไม่ไฮโซดูไว้ซะนะครับคุณ ว่าไฮโซขนาดไหนโอเค ก็คือด้านในนะครับสวยมากๆครับทุกคน สะพานนะครับนี่ฮะ ก็จะเป็นที่นั่งครับสวยๆครับนี่ฮะ ก็มาดูสะพานข้ามมาดูอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่ฮะ นี่ก็จะมีแบบ ฝั่งที่อยู่ด้านในกับอยู่ด้านนอกนะครับ ทุกคนครับมันก็อยู่ที่ชั้น37นะครับแล้วก็ เราก็จะไปที่อื่นครับผมก็เลยต้องรีบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะดูแบบคร่าวๆนะครับก็ตะกี้คิดบิลออกมาก็ประมาณ9ดอลลาร์ครับทิปไป1ดอลลาร์ก็คือเป็น10ดอลลาร์ครับก็จะมีแบบถั่วให้เรา2อันแล้วก็มีเบียร์นะครับ1แก้วครับเป็นเบียร์แบบพรีเมียมอะไรของเขาก็ไม่รู้นะครับ ถามว่าอร่อยไหมก็มึนแล้วครับตอนนี้คือมึนตึ๊บเลยครับ ว้าว
ร้านนี้ครับนะผมเข้าไปตอนแรกผมตกใจครับ เพราะว่านะครับนะเข้าไปเนี่ยมันมืดมันอะไรทุกอย่างเลยแต่เดี๋ยวไปดูกันครับว่าพอเข้าไปแล้วเฮ้ยมันสวรรค์นี่ว่าเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ไปครับ
เอาตรงๆนะที่นี่ขึ้นมาเหมือนแบบเป็นอพาร์ตเมนต์นะไม่เป็นคอนโดอะ แล้วดูคือน่ากลัวว่ะ จะโอเคไหมวะ อะไรวะ จะสวยไหมเนี่ย นี่ก็เป็นชั้นแรกนะครับทุกคน น่าจะมีชั้นบนด้วยอะผมว่า นี่ก็จะเป็นนะครับนะฮะ บาร์ที่แบบว่า สวยอยู่นะพอขึ้นมา ก็จะมีหลายโซนนะครับ โซนด้านล่างโซนตรงนั้นตรงนี้ ผมก็ไม่รู้ว่ามันมีหลายโซนขนาดไหน ดูวิวครับ น้ำที่นี่ก็อร่อยดีครับ ผมสั่งนะครับ เป็นน้ำ มะม่วงนะครับ แต่เขาสับปะรดมาเสียบนะครับ แล้วก็จะมีเนื้อมะม่วงอยู่อร่อยดีครับนะสำหรับร้านนี้ก็ทานแค่อย่างเดียวเพราะว่าอาหารนี่ผมอิ่มมากแล้วครับไม่ไหวครับวันนี้ หมดเกลี้ยงไม่มีแอลกอฮอล์ครับ เพราะว่ากลัวเมาครับ ไม่ไหว
ปิดท้ายด้วยร้านสุดท้ายครับทุกคนครับนะเป็นร้านที่อยู่ใกล้พระราชวังนะครับแล้วก็อยู่ใกล้เมืองเก่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยร้านนี้จะไม่มีความสูงมากครับแต่ว่าร้านนี้นะครับจะได้เห็นวิวบรรยากาศครับผมแนะนำนะครับถ้าไปร้านนี้ถ้ามาแบบผมเนี่ยจะมองไม่เห็นอะไรแต่ถ้าสมมุติว่าคุณมานะครับในเวลาที่แบบว่าโพเพหรือว่าตอนประมาณ 5-6 โมงเย็นนะครับทุ่มนึงอะไรเงี้ยคุณจะเห็นกิจกรรมต่างๆครับที่เกิดขึ้นนะครับบริเวณนั้นมากมายเลยทีเดียวรวมถึงนะครับบรรยากาศริมแม่น้ำโขงคือสวยมากครับทุกคนครับ
ทุกคนครับนี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะครับ ที่ผมจะพาทุกคนมานะครับ นี่ก็เป็นระดับแบบไฮโซเหมือนกันนะครับ อยู่ติดกับแม่น้ำโขงเลยครับ ไม่รู้ว่าเข้าด้านนี้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปดูนะครับ Hi, alone? Yes. Thank you. ทุกคนครับนี่แหละครับก็คือ นี่ก็เป็นบาร์ริมแม่น้ำโขงครับ สวยๆครับ Thank you. โอ้ใหญ่มากครับ มาแล้วครับ ใครที่ชอบกินแบบ chef's table นะครับ ต้องมากับผมครับ เพราะว่า คุณจะไม่สามารถเดาถูกเลยว่าผมสั่งอะไรไปนะครับ ผมก็จะมั่วๆเขาจะ อันนี้ก็เหมือนกันเขาก็จะบอกว่า เอาเป็นอะไรคะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เขาก็เออผมก็โอเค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  yes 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 อื้อหือ เอาตรงไหม คือวันนี้ขี้แตก แล้วคราวนี้เขาบอกปั่น แล้วเขาพูดอะไรมาไม่รู้ แล้วอันนี้มันดูดีสุด สรุปแล้วคือกูสั่งกระทกลกมา ขี้ยิ่งแตก กูยิ่งจะขี้แตกใหญ่เลย สงสัยจะไม่ได้กินแล้วครับ
อ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้นะครับนะกับช่องเพิ่มทรัพย์นะครับและผมจะพาคุณครับไปดูอะไรต่างๆเยอะมากๆเลยโดยเฉพาะนะครับการเอาตัวรอดของคนที่พูดภาษาอังกฤษไม่ได้แบบผมนะครับแล้วก็ไปคนเดียวไม่ง้อทัวร์ครับโอเค EP นี้ลาไปก่อนเดี๋ยวเราไปเจอกัน EP หน้าครับโอเคบ๊ายบาย